กลิ่นของมันก็หอมฉุยเข้ามาแล้วนะคะทุกคน ค่ะบ้านเพื่อนๆตกไหมเนาะ เรามาโขลกโขลกให้มันละเอียดนะคะทุกคนถ้าเราไปปั่นมันก็ไม่อร่อยเหมือนเราโขลกนะคะเลยก็ แล้วก็มันจะมีข่าตะไคร้ด้วยนะคะทุกคนข่าตะไคร้แล้วก็หอมกระเทียมนะคะทุกคนแล้วก็เม็ดเม็ดอันนี้นะคะทุกคนเม็ดพริก สวัสดีค่ะทุกคนยายเลยก็จะพามาทำกับข้าวอีกแล้วนะคะทุกคน กับข้าวของยายเลยยายเลยจะยำอันนี้นะคะทุกคน ยายเลยก็ แล้วก็มันจะมีข่าตะไคร้ด้วยนะคะทุกคนข่าตะไคร้แล้วก็หอมกระเทียมนะคะทุกคนแล้วก็เม็ดเม็ดอันนี้นะคะทุกคนเม็ดพริก เดี๋ยวเลยก็ได้แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวก็จะเอามาตักมาใส่ยำตรงนี้เลยนะคะทุกคน จะได้หอมๆนะคะทุกคน กลิ่นของมันก็หอมฉุยเข้ามาแล้วนะคะทุกคน เป็นเม็ดผักชีโขลกไปกับน้ำพริกของเรานะคะทุกคนเนาะ เนาะเราเคยกินแบบนี้นะคะทุกคนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเม็ดผักชีนะคะทุกคน เม็ดผักชีเดี๋ยวเราก็ใส่ไปนิดหน่อยนะคะทุกคน ตก สวัสดีค่ะทุกคนยายเลยก็จะพามาทำกับข้าวอีกแล้วนะคะทุกคน กับข้าวของยายเลยยายเลยจะยำอันนี้นะคะทุกคน ยายเลยก็ได้แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวก็จะเอามาตักมาใส่ยำตรงนี้เลยนะคะทุกคน ยายเลยก็ได้แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวก็จะเอามาตักมาใส่ยำตรงนี้เลยนะคะทุกคน ยายเลยก็ได้แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวก็จะเอามาตักมาใส่ยำตรงนี้เลยนะคะทุกคน ว้าววันนี้ก็ตกอาจจะตกดินอยู่ทั้งวันนะคะทุกคนเนาะเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวหายไปนะคะทุกคนเดี๋ยวก็มาตกอีกเนาะ ทางไหนฝนตกบ้าง นะคะทุกคนกะปิของเรา เติมกะปิไปด้วย จะได้หอมๆเยอะเลยในเมื่อฝนมันตกอาจจะมันเป็นฤดูฝน มันเป็นฤดูของฝนนะคะทุกคนเนาะ ในเมื่อฝนมันตกอาจจะมันเป็นฤดูฝน มันเป็นฤดูของฝนนะคะทุกคนเนาะ ชิมรสเลยนะคะทุกคนทุกท่าน ชิมรสก็เสร็จแล้วนะคะทุกคนค่ะมา สวัสดีค่ะทุกคนยายเลยก็จะพามาทำกับข้าวอีกแล้วนะคะทุกคน กับข้าวของยายเลยยายเลยจะยำอันนี้นะคะทุกคน เนี่ยอันที่ที่เราโขลกนะคะทุกคนเราก็มายำยำเลยจ้ะ นะเพื่อนๆจะเห็นมากยายเลยจะยำให้เห็นเนาะ ยำแบบนี้นะคะทุกคนเนาะเราเคยกินแบบนี้นะคะทุกคนเนาะอันนี้ก็จะเป็นเม็ดผักชีนะคะทุกคน เม็ดผักชีเดี๋ยวเลยก็ใส่ไปนิดหน่อยนะคะทุกคน ตก เอาพริกไปโขลกรวมนะคะทุกคนอันนี้ก็คือน้ำพริกสำเร็จมาแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเลยก็จะเติมลงไปเนาะ เดี๋ยวเลยก็จะเติมกะปิไม่ไม่ถึงใจนะคะทุกคนเนาะเดี๋ยวเลยก็ต้อง โขลกเสริมด้วยนะคะทุกคนเนาะอันนี้เดี๋ยวเลยจะเสริมน้ำพริกลาบนะคะทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงฝนไหมฝนตกดีมากอะจ้ะเนาะ เมื่อคืนก็ตกทั้งคืนนะคะทุกคนเราทำน้ำพริกเนาะเราโขลกเอามันจะได้มีรสชาติหอมกลิ่นหอมนะคะทุกคน เลยก็อย่าเลยว่า เป็นอะไรนะ มะกาด <laughs> ใส่ไปด้วยนะคะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเลยก็มาโขลกนะคะทุกคนไปด้วยนะคะทุกคนเนาะ ใส่กะปิไปด้วย มันจะได้หอมนะคะทุกคน กะปิของไปเลยเนาะกะปิไปด้วยจ้ะ นะคะทุกคนกะปิของไปเลย เติมกะปิไปด้วย จะได้หอมๆเยอะเลย มาโขลกน้ำพริกก่อนนะคะก่อนที่เราจะยำเนาะเราโขลกน้ำพริกก่อน แต่น้ำพริกลาบของยายเลยก็มีแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าเครื่องปรุงมันก็ใส่ใบมะกรูดด้วยนะคะทุกคนใบมะกรูดของยายเลยหั่นมาแล้วล่ะนะคะทุกคนเนาะ เป็นเม็ดผักชีโขลกไปกับน้ำพริกของเรานะคะทุกคนเนาะ เราทำน้ำพริกเนาะเราโขลกเอามันจะได้มีรสชาติหอมกลิ่นหอมนะคะทุกคน เลยก็เอาไปด้วยนะคะทุกคนเนาะ ใส่กะปิไปด้วย มันจะได้หอมนะคะทุกคน กะปิของไปเลยเนาะกะปิไปด้วยจ้ะค่ะบ้านเพื่อนๆตกไหมเนาะ เรามาโขลกโขลกให้มันละเอียดนะคะทุกคนถ้าเราไปปั่นมันก็ไม่อร่อยเหมือนเราโขลกนะคะเราทำน้ำพริกเนาะเราโขลกเอามันจะได้มีรสชาติหอมกลิ่นหอมนะคะทุกคน เลยก็ เราใส่ ผงปรุงรสไปด้วยนะคะทุกคนไม่งั้นมันไม่อร่อยนะคะทุกคน นะคะทุกคนวุ้นเส้นวุ้นเส้นแล้วเดี๋ยวเลยก็จะมาโขลกน้ำพริกนะคะทุกคน เป็นอาหารเหนือนะคะทุกคนกับข้าวบ้านๆนะคะทุกคนเดี๋ยวเลยว่า เป็นอะไรนะ มะกาด <laughs> ใส่ไปด้วยนะคะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเลยก็มาโขลกนะคะทุกคนในเมื่อฝนมันตกอาจจะมันเป็นฤดูฝน มันเป็นฤดูของฝนนะคะทุกคนเนาะ ว้าววันนี้ก็ตกอาจจะตกดินอยู่ทั้งวันนะคะ ทุกคนเนาะเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวหายไปนะคะ ทุกคนเดี๋ยวก็มาตกอีกเนาะ ทางไหนฝนตกบ้าง สวัสดีค่ะทุกคนยายเลยก็จะพามาทำกับข้าวอีกแล้วนะคะ ทุกคน กับข้าวของยายเลยยายเลยจะยำมันนี่นะคะ ทุกคน ค่ะบ้านเพื่อนๆตกไหมเนาะ เรามาโขลกโขลกให้มันละเอียดนะคะ ทุกคนถ้าเราไปปั่นมันก็ไม่อร่อยเหมือนเราโขลกนะคะยายเลยว่า เม็ดอะไรนะ มะกาด <laughs> ใส่ไปด้วยนะคะ ทุกคนเนาะ เดี๋ยวเลยจะมาโขลกนะคะ ทุกคนนะคะ ทุกคนวุ้นเส้นวุ้นเส้นแล้วเดี๋ยวเลยก็จะมาโขลกน้ำพริกนะคะ ทุกคน เป็นอาหารเหนือนะคะ ทุกคนกับข้าวบ้านๆนะคะ ทุกคน มาโขลกน้ำพริกก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะยำเนาะเราโขลกน้ำพริกก่อน แต่น้ำพริกลาบของยายเลยก็มีแล้วนะคะ ทุกคนแต่ว่าเครื่องปรุงมัน สวัสดีค่ะทุกคนยายเลยก็จะพามาทำกับข้าวอีกแล้วนะคะ ทุกคน กับข้าวของยายเลยยายเลยจะยำมันนี่นะคะ ทุกคน ยายเลยก็ แล้วก็มันจะมีข่าตะไคร้ด้วยนะคะ ทุกคนข่าตะไคร้แล้วก็หอมกระเทียมนะคะ ทุกคนแล้วก็เม็ดเม็ดอันนี้นะคะ ทุกคนเม็ดที่ดีมากอาจารย์เนาะ เมื่อคืนก็ตกทั้งคืนนะคะ ทุกคนไม่ใช่ใบมะกรูดด้วยนะคะ ทุกคนใบมะกรูดของยายเลยหั่นมาแล้วนะคะ ทุกคนเนาะไปด้วยนะคะ ทุกคนเนาะ ใส่กะปิไปด้วย มันจะได้หอมนะคะ ทุกคน กะปิของยายเลยเนาะกะปิไปด้วยจ้ะว้าววันนี้ก็ตกอาจจะตกดินอยู่ทั้งวันนะคะ ทุกคนเนาะเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวหายไปนะคะ ทุกคนเดี๋ยวก็มาตกอีกเนาะ ทางไหนฝนตกบ้างนะคะ ทุกคนวุ้นเส้นวุ้นเส้นแล้วเดี๋ยวเลยก็จะมาโขลกน้ำพริกนะคะ ทุกคน เป็นอาหารเหนือนะคะ ทุกคนกับข้าวบ้านๆนะคะ ทุกคนถ้าเราโขลกตรงนี้ไม่ละเอียดนะคะ ทุกคนมันก็จะไม่หอมนะคะ ทุกคนการที่ว่า เป็นเม็ดผักชีโขลกไปกับน้ำพริกของเรานะคะ ทุกคนเนาะ ใส่วุ้นเส้นนะคะ ทุกคน หน้าตาก็จะได้แบบนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเลยก็ โรยใบมะกรูดลงไปนะคะ ทุกคนอันนี้ใบมะกรูดเดี๋ยวเลยก็หั่นมาแล้วเนาะ มาโขลกน้ำพริกก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะยำเนาะเราโขลกน้ำพริกก่อน แต่น้ำพริกลาบของยายเลยก็มีแล้วนะคะ ทุกคนแต่ว่าเครื่องปรุงมันถ้าเราโขลกตรงนี้ไม่ละเอียดนะคะ ทุกคนมันก็จะไม่หอมนะคะ ทุกคน การที่ว่า นะคะ ทุกคนกะปิของยายเลย เติมกะปิไปด้วย จะได้หอมๆเยอะเลยถ้าเราโขลกตรงนี้ไม่ละเอียดนะคะ ทุกคนมันก็จะไม่หอมนะคะ ทุกคน การที่ว่า พอดีเลยจ้าทุกคนเนาะเดี๋ยวเลยขออนุญาตลงคลิปก่อนนะคะนะคะ อันนี้คือปลาแห้งนะคะปลาแห้งยายเลยจะยำใส่ วุ้นเส้นนะคะ ทุกคนปลาแห้งปลาช่อนทะเลเนาะเดี๋ยวเลยก็จะมายำใส่วุ้นเส้นว่าวันนี้ก็ตกอาจจะตกดินอยู่ทั้งวันนะคะ ทุกคนเนาะเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวหายไปนะคะ ทุกคนเดี๋ยวก็มาตกอีกเนาะ ทางไหนฝนตกบ้าง เราใส่ ผงปรุงรสไปด้วยนะคะทุกคนไม่งั้นมันไม่อร่อยนะคะทุกคน นะคะทุกคนกะปิใส่ไปเลย เติมกะปิไปด้วย จะได้หอมๆเยอะเลยค่ะบ้านเพื่อนๆตกไหมเนาะ เรามาโขลกโขลกให้มันละเอียดนะคะทุกคนถ้าเราไปปั่นมันก็ไม่อร่อยเหมือนเราโขลกนะคะ มาโขลกนะ